มีคน donate ให้เซมเล่นลิงป่านะครับ แล้วก็สุ่มตัวทั้งทีมเนาะใครที่เข้ามาเล่นก็ ขอตัวหนึ่งร้อยบวกขึ้นไปแล้วกันเนาะใครสุ่มเซมสุ่มตัวให้ใครเล่นก็เล่นตัวนั้นไปแล้วกันพยายามดู stream ไปด้วย แล้วก็อยู่ในเกมไปด้วยนะครับเซมไม่ได้เปิดไมค์ หกศูนย์หกสามหนึ่งเก้าครับหกศูนย์หกสามหนึ่งเก้านะครับ โอเคครบแล้วเนาะแต่ขออนุญาตเช็คก่อนเด้อ โอเคตัวร้อยครบเด้อตัวร้อยครบเด้อโอเค โอเคร้อยพอดีเลยนะ โอเค มา กดเล่นตาสุ่มเลยเมื่อกี้ไปตามเมื่อกี้เล่นไปตามเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยว อ่าคนที่ donate พี่กิตใช่ไหมที่สุ่มตัวจะเล่นหรือเปล่าพี่เข้าทันไหม เพราะว่าพี่กิต ใครที่ donate ให้สุ่มตัวทั้งทีมจะมีสิทธิ์อภิสิทธิ์ในการเข้ามาเล่นด้วยได้หนึ่งเกม เข้ามารับชะตากรรมอ่ะนั่นแหละ ผมเองอ้อโอเคเข้าทันมาดีเกียจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ โอเคเดี๋ยวสุ่มให้คนแรกเลย เอ้ยคุณคุณเนี่ยอะไรซ้ายสุดเนี่ยไปเลยคนแรกไอ้ลักกี้ลุย ไปเลยคนแรกเลย เอาไปเลยแบบตัวลงตัวโล่อะไรเงี้ย ป๊อกเฮ้ยสีเนียวอ่ะตัวดีอยู่ ตัวดีอยู่ตัวดีเฮ้ยเซมแป๊บนึงนะแมวเซมร้องอะไรไม่รู้อะ อะไรมามี่ อะไร เป็นไร อืมเป็นไร ร้องอย่างดัง แมวเซมเป็นไรไม่รู้ร้องโคตรดังอะ ไม่น่าติดสัตว์เพิ่งหายติดสัตว์ไปจะบอกนะติดสัตว์อีกแล้วอะ ขี้เกียจแท้วะ ปาต่อไปครับผมอ่าคุณไอซ์เหรอ ไอซ์ละกัน พี่เท่าไหร่ครับเรียนอยู่ที่ไหนตอนนี้เซมไม่ได้เรียนแล้วครับอายุเหรอ อ่าสิบแปด ลัมเบอร์ เฮ้ยทำไมไม่มีแต่โลวะ ไม่ได้ทำหมันเหรอครับคิดอยู่ว่าจะไปทำตอนไหนดีเพราะว่าไม่มีตังค์ ทำหมันมันแพงอ่ะ ทำหมันตัวเมียด้วย เป็นถ้าทำหมันตัวเมียเป็นไปได้เซมอยากให้อยู่กับหมอคืนหนึ่งไงเพราะเดี๋ยวมันกลัวเอากลับบ้านรีบเอากลับบ้านมาแล้วจะติดเชื้อ โอเคคุณไอซ์ลัมเบอร์นะ ต่อไปค่าค่าคืออะไรไม่รู้ ต่อไปครับค่าคือได้เป็น นาคอสชิบหายแล้วนาคอสไม่ได้ป่าด้วย แล้วใช้ buff ฟ้ายังไง ต่อไปนะครับมีสัตว์ประหลาดนะครับผม นาคอสลง คีล่า assassin สองแทงสองอย่างนั้นเหรอ ลิงป่าโอเค เขาจัดแจงกันในทีมแล้วกัน เข้าเกมไปกดตัวกดแบบตัวฮีโร่ที่เราได้นะกดว่าฉันจะเล่น กดไว้เลยกันลืมนะครับเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ก็จะมีลัมเบอร์มีซีเนียลมีนาคอสมีคีล่า assassin สามตัวเลยเหรอเพราะลิงก็ แต่ลิงไอตัวนี้พึ่งไม่ได้ว่ะไม่มีดวงจริง
Your team's turn to ban. It's your turn to pick.
อืม ตัวที่มันมีสิทธิ์เลือกก่อนน่าจะเป็นคีล่าแต่กดซีเรียลมาก่อนก็ดี
Opponent's turn to pick.
ลิโป้ปลาไหลตัวไหนซื้อมา off คุ้มกว่าครับลิโป้ปลาไหลเหรอ จริงๆสองตัวนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะแต่ถ้าให้ซื้อก็จะซื้อก็ลิโป้ก็ได้ครับ ปลาไหลยังไม่ติดไปปลาไหลยังไม่ได้แนะนำให้อยากเล่นขนาดนั้นตัวมันค่อนข้างที่จะกลาก
Your team's turn to pick.
สวัสดีครับเซฟสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้สุ่มตัวด้วย เซฟได้เป็นลิงเนาะ ถ้าสมมติถ้าสมมติไม่มีคน donate ให้ถ้าไม่ไม่มีคน donate ให้เซฟเล่นลิงอ่ะ ถ้าสมมติเซฟสุ่มเซฟจะได้ตัวอะไร เอลสุลิงอะไรดีละ <laughs> เอลสุป่าโอเคก็เอลลิงนั่นแหละเพราะว่ามีคน donate ให้เล่นลิงเนาะ โอเคครับก็
It's your turn to pick.
ไปเลย
The flying dragon guarantees prosperity.
Opponent's turn to pick.
โอ้ดูใครตายไหมเนี่ย วันนี้เป็นสาวเหรอไม่สาว
Ten seconds remaining.
เฮ้ยแอร์นี่ใช่ไอผมยาวกว่านี้นะ นี่ผมยังสั้นอยู่ เดี๋ยวเซมใกล้จะไปตัดผมให้มันเป็นอีกทรงหนึ่งแล้วอ่ะก็ ช่วงนี้ก็อยากจะปล่อยผมให้มันแบบว่าสั้นสักหน่อย ใกล้จะไปตัดแล้ว ไว้มาหลายไว้มาเป็นปีเลย ซีเนียล roam ก็ได้ ซีเนียล roam ไม่ได้ ลัมเบอร์ต้องเป็น roam เว้ยซี นะแล้วแต่แล้วแต่จะจัดแจงกันแต่ซีเนียล off น่าจะดีกว่านาคอจะได้ รวย
Welcome to Arena of Valor.
นาคอเล่น carry จะได้รวย ลิงเป็นปลาปักเป้าได้ไหม
Prepare to engage.
I'm going to patrol the border
ฝั่งเราข้าจะสงสัยในการเลือกตัวของเราไหม
Tag along if you can keep up.
เลือกตัวตามดวง
Dashes!
เฮ้ย เฮ้ย ดอกแรกคีนะเว้ย เฮ้ย คนดู อ่า ว่าตาเนี้ยมีบันเทิงแล้ว เออ ไม่คีเลย ไม่น่าพูดเลย ไม่มีคีเลยทีนี้ ไม่ได้ฟังแล้วนะพี่ ออก stream แล้ว โอเค เปิดไมค์ไม่ได้ดิ เปิดไมค์แล้วเสียงเกมหาย
Lord Hayate built this paradise for us auspicious beings.
เอ้าพลิกเลย
You can't see me. Lion dashes! Lurks. Lord Hayate entrusted me with this job. I must do my best.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
กดตัวตัวใหม่กดแน่ มาวะกีฬาได้วะ
First blood! Our middle lane tower is under attack.
เฮ้ย มีดวงอยู่น่ะไอเซมันมีดวงอยู่น่ะไปเล่นไปน่ะมันยังทุบมีคงมีขี้น่ะคนดู
Our Slayer Lane Tower is under attack.
มันจะมีคงมีขี้อยู่น่ะไปเล่นไปน่ะ
Dragon and Slayer
เห็นใช่ไหม
have appeared.
นี่ไงล่ะโดนกูสองดอกหาย เดี๋ยวจะมีดวงมีดวงอยู่นะครับคนไทย
Dragon has been defeated.
Teacher, and
Our middle lane tower is under attack.
I still get goosebumps when I see her.
Ultimate is not ready.
หรือไม่คิดเหมือนในตัวธนูโอ้ยจริงไม่เถียง อ้าวโหด
An
สวัสดีครับอย่างเงี้ย
defeated.
โหแล้วทีมตานี้เล่นดีด้วยนะ
An enemy has
เฮ้ยทีนี้ฆ่ารัวๆเลยว่ะไอคิวดิ เดี๋ยวนะรองเท้าสองคู่สองข้างเลยเลย
Middle lane tower is under attack.
และคีบบ่อยจัดจริง
Ultimate is not ready. Ultimate is not ready.
Lord Hayate built this paradise for us auspicious beings.
หุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บถึงก็เจ็บ เฮ้ยคีย์บอยจัดอ่ะเฮ้ยวันนี้วันนี้ดวงดีจัดตัวไทย
Shut down. Equipment ability is not ready.
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย กีทุกดอกเลยเฮ้ย เฮ้ย
I'm going to patrol the border now.
จริงปะเนี่ย เอาดี
Tag along if you can keep up.
แล้วก็ไปรับครับ เฮ้ย สี่สิบเปอร์แล้วเฮ้ยไม่ถึงด้วยมั้งตอนนั้นอ่ะ เฮ้ยพี่เดชใช่พี่เดชจริงปะเนี่ย เฮ้ยปกติเซมไม่เล่นลิงเพราะว่าเซมเล่นไม่คีนี่แหละ ล้าง
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista. Ultimate is not ready.
I'll be doing the lion dance at the celebration tonight.
Ultimate is ready.
You'll be there.
An ally has been defeated.
เฮ้ย หายเลย
Defeated.
เฮ้ยไอ้เหี้ยทุกดอก <laughs> ไอ้เหี้ยบั๊กปะวะ
ไอเซเวอร์จัด
ไอ้เหี้ยบั๊ก ไอ้เหี้ยมันเหมือนบั๊กเลยอะ
มันขี้ทุกดอกอะไรงั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ขี่แล้ว ไอ้เหี้ยไม่ขี่แล้วช่วยกูด้วย
An ally has been defeated.
ไอ้ไม่ขี่แล้ว
Oh, my New Year's.
Our Dragon Lane
ไม่ขี่แล้วโอ้ยอย่าทักว่าอย่าทักว่าไม่ขี่แล้ว ไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะโอ้โหเมื่อกี้แบบเวอร์จัด ขี่ทุกดอกปุ๊บไม่ขี่เลย
What a shrewd merchant Natalia is.
จริงวะไอ้เหี้ยเอ้ยอาถรรพ์วะ
Hmm, is her kind just good at making money?
ไม่ปกติ เซฟเล่นเดี๋ยวโอ้โหคีเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์ก็ไม่ติดให้อ่ะเอ้ยแต่วันนี้แปลกว่ะเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เพราะพี่เพราะพี่เข้ามาเล่นด้วยไงเซม
เฮ้ยใช่เหรอเล่นอะไร
เล่นลัมเบอร์อยู่เนี่ย
เอาเหรอ
Astrid was my teacher,
ตัวใหม่โกงใช่เหรอไม่ไม่รู้
and I remember her strictness vividly.
อ่ะเลิกเล่นไปนานจัด เพิ่งกลับมาเล่นเพราะว่าเขามาจ้างงานกดเนี่ยแหละ
I still get goosebumps when I see her.
ไม่คีตี carry เลือดไม่ลด รออะไร เช็คเช็คดวงเช็คดวงอีกที
ล้างน้ำล้าง
<laughs> ไอ้เหี้ยหายเลยสัตว์ไอ้ตัว ไอ้ตัวเอาโอ้โดนล้านอีกแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทูเลนแม่งเป็นตัวเช็คดวงจริงๆที่ดีจริงๆเลย
อีล้างแล้วนะอีล้างแล้ว
เจ๊เจ๊สวัสดีครับ
Ultimate is ready.
ทูเลนเป็น เออทูเลนสวยจัดอ่ะ คือแบบคนอื่นไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยคีกันแต่ทูเลนคีทุกดอกอ่ะ
ยกสี่วิยกสี่วิ
I love me a good surprise!
เช็คดวงอีกดีไหม เช็คดวงกับตัวนี้แหละ ไอตูเนี่ย ไอ้ไอ้เลย อ้าอย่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 าทำหนูอย่าทำหนู อย่าทำหนูอย่าทำหนูหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว
ไม่ไม่มีล้างให้แล้วนะ
Ultimate is not ready.
ไป
ยี่แบบหาตั้งแต่ต้นเกมแล้วทุกฟอร์เรนสองทีตายเลย ยี่อะไรวะเนี่ยวันนี้มาอะไรวันนี้คุณกูอะไร เฮ้ยกูใช้ดวงหมดแล้วมั้งเนี่ยกูเดินออกบ้านกูกลัวโดนรถชนเหรอตอนเนี้ย
เวอร์ ไม่เวอร์ครับ เราก็ต้องมีฟงมีไฟกลับมาสตรง stream เนาะ
เสียงผู้หญิงใครล่ะครับอ่าพี่อ่าลูกชิ้นจัมโบ้ครับ
Doing the lion dance at the celebration tonight.
เอ้ยไปอยู่นะ กี้ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
You'll be there, right?
เอาดิเอาดิมันไม่มีล้างนะ
ปึ๊บปึ๊บบึ้มบึ้มว้ยเยี่ยดูเลย มาต้านั้นน่ะแข็งหลบอ่ะไม่งั้นตายเยี่ยกูนี่ดูกี่ทุกดอกเลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
คืออะไรอ่ะ
มัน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 เรียกไปแล้วนะ
Beware of the brush. Slayer has been defeated.
What is the ดวง
ชิ้นกดกับใคร กดกับเซมครับ กดกับเซ มอะ
What is the ดวง
I love me a good surprise!
ล้างยี่สิบสี่มียก
You can't see me.
ไอ้เหี้ย
Remember
อะไรอ่ะวันนี้กูเป็นอะไรอ่ะ
I am Wukong,
วันนี้กูเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยแปลกว่ะ
your Lord.
จะ ล้างสิบห้าเอ้ยล้างเจ็ดล้างเจ็ดยกสิบห้า
วันนี้ฉันเป็นอะไรคีกูเท่าไหร่เจ็ดสิบเปอร์
ยกเก้านะยกเก้า
Ultimate Dragon is Slayer have evolved.
มีล้าง
Ultimate is ready. Cannoneers have spawned.
ไอ้เหี้ยสองดอก
โอ้ยไหวไอ้เหี้ยเอ้ย
หายตัวเลย <laughs> อะไรอ่ะวันนี้กูเป็นอะไรเนี่ยกูใช่กูหรือเปล่า
แต่ ที่ลาเท่ไหวไอ้เหี้ยเอ้ย
You can't
ไม่ใช่ตัวเองอยู่หรือเปล่าวะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้รอดยากครับ เฮ้ย
ตามมาจากช่องพี่เซมครับสวัสดีครับสวัสดีนะ
ชีวิตแบบนี้ใครซวยนั่นน่ะดิ
อันนี้ปล่อยแล้วปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
แล้วคีติดรัวๆอุ้ยสามพันแล้ว
สักบาทหรือเปล่า ตริงว่ะ
เอาใหม่เช็คดวงกับฟอร์เรนใหม่ฟอร์เรนจ๋ามาให้เช็คดวงหน่อยจ้าฟอร์เรน
Ultimate is ready.
ไม่มีล้างนะพี่ล้างให้พี่ล้างแล้ว
เช็คดวงหน่อย
ไม่มีล้างเซฟเซฟ
อ้า ว
ชิบหายแล้ว
ขอเช็คดวงหน่อย เช็คดวงหน่อย เช็คดวงหน่อย เช็คดวงหน่อย
ให้กับกูตายเลยสวยละสวยละสวยละ
ไอ้เหี้ยคืออะไร ไอ้เหี้ยแล้วดวงกูมาจัดวันเนี้ยคืออะไรอ่ะโอ้ my god โอ้ my god เช็คดวงหน่อยเอา
เวอร์
เมกากู ไอ้ทีเดียวไอ้เหี้ย เอ้าแบบนี้ใครซวยคนไทย
คนไทยจบไวเกินโอ้
ไอ้เหี้ยดวงโคตรดี
ตึงเลยว่ะ
เฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god
เก่งมากทุกคน
ไอ้เหี้ยโอ้ my god ไอ้เหี้ยแบบโอ้โหคลิปหลายต่อจัดอะเช็คดวงคี รัวๆไปกล้ากูอีกทีนี้
โอมเล่นดีเกินครับดวงพี่เซมเลยดี
ฮะ
ฮะ
จริงๆแล้วแบบเซมจุดทูบจุดทูบเรียกพี่ลูกชิ้นมาเลยดวงดี
ไม่หรอกเก่งกันทุกคนเลย ชวนด้วยน้อง
มูสิบห้าจุดสี่เลยเหรอเมื่อจัดอะ
เขาบอกเขาบอกให้กดได้เรื่อยๆเลย
The martial lord is here!
คลิปแล้วเออตอนแรก stream วันนั้นกะไม่ได้เอาคลิปหรืออะไรเว้ยก็ถือว่าขอบคุณสำหรับคนที่ donate ให้เล่นลิงแล้วกันครับขอบคุณมากครับแล้วก็คนที่ให้สุ่มตัวเนาะเออคอนเทนต์หลายต่อเดี๋ยวว่ะเสียตาเนี้ย
Who dares to trespass?
<laughs> หลายต่อจ้ะอีกทีมน้องไม่หลับเราแพ้ทีมนี้ไอ้เหี้ยแบบฮาจริง อุ้ย damage ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้โปรนะแต่ดู damage อะไม่ได้โปรนะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้โปร ยี่ damage เกือบห้าสิบเปอร์คืออะไรอ่ะ คืออะไรครับคนไทย